ดังแก้งแก้งแก้งนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อสมายค่ะ
เธอไม่ได้เปิดตู้ไง
โอเคเอาคนต่อไป เร็วๆกระปุกมา
สวัสดีค่ะหนูชื่อกระปุกค่ะ
ปอไหนคะ
ไปเร็วๆให้ครูเดือนเอาให้เครื่องดนตรี
ปหนึ่งค่ะ
ปอไหน
ปหนึ่งค่ะ
โอเคต่อไป มาอิงแล้ว
มีคนสวัสดีค่ะหนูชื่ออิงค่ะ
อยู่ปอไหน
อยู่ปหนึ่งค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูจะมาเต้น
เพลง
เพลง เออ
เพลงอะไรลูกเนี่ยข้างบนเนี่ยอ่านดูสิ
ไปเร็วๆวิ่งให้ครูหน่อย
เพลง เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรเอ่ย โป๊กอะไร
พรุ่งนี้เราจะเอาลำโพงมาแล้วเอาเครื่องหนึ่งมา
เพลงโป๊กเป๊ก
เออใช่มันจะได้สนุก อันนี้คือครูประจำชั้นนะคะนี่ อันนี้คือครูนายประพรนะคะ ช่องไหนคะช่องไหน ช่องสองออม
สองออม Channel ค่ะ
Channel นะคะอย่าลืมกดอะไรกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันเลย
โป๊กเป๊กอ่ะกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาจะหาหุ่นวิ่งผู้พาจะหาหุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊กกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาจะไปเราจะมาอ่านกันนะคะ
อ่า
อ่านกันใน เรื่อง โป๊
โป๊
ก
เป๊
เป๊กนะคะอ่าอ่านตามหลังคุณครูก่อนนะคะกระดึง
ก กะลึง
เสียง
เสียง
ดัง
ดัง
โป๊ก
โป๊
เป๊ก
เป๊
อีกหนึ่งรอบค่ะกระดึง
ก กะกะลึง
เสียง
เสียง
ดัง
ดั
โป๊ก
ง โป๊
เป๊ก
เป๊ ก
อ่าพร้อมกันค่ะ
กะลึงเสียงดังโป๊เป๊ก
ต่อไปค่ะบรรทัดที่สอง
กะกะ
กระพวน
กะ กะพวน
เสียง
เสียง
ดัง
ดัง
กรุง
กรุง
กริง
กริง
อีกรอบหนึ่งค่ะกระพวนกระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาจะหาหุ่นวิ่งผู้พาจะหาหุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊กอีกรอบค่ะกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาจะหา
วิ่ง
เหมือนไหม
ผู้หาที่หาวิ่งตามเสียง
ตามเสียงกรุงกริงมีได้เสียงกรุงกริง
เสียงดังโป๊เป๊กกะพวนเสียงดังกุ้งกิ้ง ผู้พาที่หาหุ่นวิ่งผู้พาที่หาหุ่นวิ่ง
ตามเสียงกรุงกริง
เสียงเสียงกุ้งกิ้งและเสียงโป๊เป๊
และเสียงโป๊กเป๊ก
ก
เอาใหม่อีกรอบสามรอบต่อกันไม่ต้องหายใจ
กะพว เสียงดังกุ้งกิ้ง ภูผาเที่ยวหาหุ่นวิ่ง
เออ
ภูผาเที่ยวหาหุ่นวิ่งตามเสียงกุ้งกิ้งและเสียงโป๊กเป๊กกะตึงเสียงดังโป๊กเป๊กกะหัวเสียงดังกุ้งกิ้ง ภูผาเที่ยวหาหุ่นวิ่งภูผาเที่ยวหาหุ่นวิ่งตามเสียงกุ้งกิ้งและเสียงโป๊กเป๊ก
กุ้งกิ้งเสียงโป๊กเป๊ก